Wow English. Wow English. Wow English.
Wow English.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wow English เกมโชว์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เต็มรูปแบบรายการแรกของประเทศไทย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เห็นหน้าเห็นตาผู้เข้าแข่งขันไปแล้ว หนึ่งหนุ่มหล่อคุณรอนภัทรพล กับอีกหนึ่งสาวสวย คุณมะปรางกันณรัน เรื่องหน้าตาเนี่ยจัดว่าดีทั้งคู่กินกันไม่ลง แต่เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยสิ ใครจะเจ๋งกว่ากัน เราไปติดตามชมเกมแรกกันเลยดีกว่า เกมออกเสียงว้าวชัดเวอร์ครับ
Welcome back to Wow English, Thailand's first full-on English game show. All right.
อ่ะโอเค ก็ช่วงว้าวชัดเวอร์นี้นะ เป็นช่วงแรกของรายการเรา รู้ไหมว่าต้องทำอะไร
รู้ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
แข่งขันการออกเสียงภาษาอังกฤษให้ชัดเวอร์
ที่สุด
ชัดเวอร์
ก็ได้อีกก็ได้อีก
เวอร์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 อย่างนี้นะฮะ
คือปากเลยอย่างนี้นะ
อันนี้เวอร์ไปนะครับเวอร์กว่าเวอร์อีกนะฮะเอาอย่างนี้นะฮะอ่าก็คือแต่ละคนนะครับจะมีโอกาสพูดคำที่ออกมาในจอ Samsung e-board นะครับ
ของเรานะฮะ
แล้วก็พูดออกมาสองครั้งนะฮะ
ครับ
ให้ชัดที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
ครับ
คนที่ชัดที่สุดก็จะอ่าได้รับเลือกจากกรรมการ สอง คนนะครับ จริงๆ เราเป็นกรรมการนะฮะอดัมกับลูกกอล์ฟนะฮะ
ซึ่งใครชาติชนะนะก็จะได้รับคะแนนไปถึงหนึ่งคะแนนจ้าอินกับมันหน่อย อินกับมันหน่อย
ยอดมากครับ
Yeah, oh yeah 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 โอเค
อ่ะก่อนจะแข่งขันคือช่วงนี้ก็ใกล้วันพ่อแล้วคุณมีศัพท์เกี่ยวกับวันพ่อนั่นแหละแต่ต้องถามแขกรับเชิญนิดนึงว่า
ครับ
ใกล้วันพ่อแล้วมีอะไรที่ทำให้คุณพ่อไหมเซอร์พงเซอร์ไพรส์
พอตายแล้วบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ
ด้วยไม่น่าถามเลย
ก็อย่างนี้ครับปางวันที่ on air เนี่ยคุณพ่อไม่ต้องดู
พ่ออย่าเพิ่งดู
พ่อดู
นะคะ ก็แอบบอกทุกคนเลยละกันทั่วประเทศไทยนะคะ ว่าจะพาคุณพ่อไปดินเนอร์ค่ะ
Okay, that's a good thing.
จริงด้วยเวลาถามว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมถ้าบอกมันก็ไม่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อรายการ Wow English นะคะ
โอเคไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะครับ
ได้ครับ
What will you do for your dad?
ครับของผมนะครับสำหรับคุณพ่อเองก็คงจะคล้ายๆกับมะปรางครับ ไม่ได้ลอกนะครับ ไม่ได้ลอกผมไม่ได้ลอกนะฮะคือคงจะส่วนใหญ่วันหยุดผมไม่ค่อยได้ไปไหนครับก็จะ
อ่า
special day ก็จะเนี่ยครับพาคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวไปดินเนอร์ครับทานอาหาร
อ๋อโอเค
ครับ
ก็ดีนะครับ อดัมก็คงจะกลับอเมริกานะครับ เราพาพ่อไปกินดินเนอร์เหมือนกัน ไม่ได้ลอกนะฮะไม่ได้คอปปี้ไม่ได้ลอกนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นประเพณีที่อเมริกาเหมือนกันนะ Father's Day
พี่ลูกกอล์ฟครับพี่ลูกกอล์ฟ
Father's Day
อ่าพี่ลูกกอล์ฟเหรอปกติแล้วป่าพี่อยู่หาดใหญ่นะ
อ่าครับ
แบบเห็นแบบนี้เรามาจากหาดใหญ่
อืม
อ่า จะไม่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 ค่อยได้เจอคุณพ่อเพราะส่วนใหญ่วันพ่อจะทำงาน
ครับ
ก็จะโทรศัพท์หาคุณพ่อทุกวันพ่อเป็นสายแรกก็จะโทรไปก่อนเลย แล้วพ่อก็จะบอกเสมอว่าเออรู้พ่อก็จะรู้ไงเขาก็จะบอกว่าเออก็รักกันแบบนี้ทุกวันก็โอเค
เออ
ไม่มีอะไรบ้างก็รักแบบนี้ทุกวัน
สุดซึ้งนะฮะ
สุดซึ้งสุดซึ้ง
เปล่าหรอกแบบว่าไม่ไม่อยากเปลืองเงินให้พ่อ บ้าเหรอรักกันทุกวันแบบนี้ดีแล้วรักกันทุกวันอะไรอย่างนี้อ่าในวันพ่อเนี่ยเราว่าทุกคนก็แสดงความรักกันละ
รักกันทุกวันรักกันทุกวันนะครับเป็นวันพิเศษทุกวัน
วันนี้เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันกันได้แล้วนะคำนี้เลือกมาเพราะว่ารักของพ่อนั้นจริงใจจ้ะ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ดูคำศัพท์จาก Samsung e-board กันเลยจ้ะ ทุกคนเชิญแบกจ้ะ
ทแรน
ชนะ
โอ
อ้ืมอย่าเพิ่งพูดนะ
อย่านะ อย่านะ
เดี๋ยว
อย่านะ เราเลือกคำนี้มานะ เพราะรักของพ่อนั้นเป็นรักที่แฝงไปด้วยความจริงใจนั่นเอง
<laughs> ใช่ความจริงใจนะฮะก็คือ
และนั่นก็คือคำศัพท์คำนี้
คำนี้
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมลองนึกก่อนเรากลับมาก่อนห้ามมองนานละมองนานไปละมองนานไปละ
อ๋อรู้แล้วนะครับโอเค
มองนานไปแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วเราจะตามธรรมเนียมแล้วกันวันนี้เราให้ ladies first ก็คือให้ผู้หญิงของเราแข่งก่อนนะฮะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วน้องมะปรางมีโอกาส สอง ครั้งกับการพูดคำว่าความจริงใจให้ชัดเวอร์ที่สุดกลัวไหมตื่นเต้นไหมมันต้องบิวมันเป็นเกมโชว์มันต้องบิว
มันตื่นเต้นมากเลยนะใจเต้นตุกตุก
มีท่าทางด้วยนะครับท่าทางในการพูดก็ได้นะฮะ
ผมต้องผมต้องผมต้องหลบไหมครับไม่ต้องใช่ไหม
หลบให้อย่าไปดูเขาก่อนหลบไปก่อน
อ๋อ
โอเคโอเค
หลบไปก่อน
ต้องอุดหูไหมไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
The stage is yours.
โอเคเวทีเป็นของคุณถ้าพร้อมแล้ว go
Sincerity.
One more time.
Sincerity.
โอเคโอเค
เอาอีกมากนะครับให้ฟังชนะเลย
เดี๋ยวสิรัน
ยัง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 โอเค
เอายังเหรอยังเหรอ
เธอต้องแข่งก่อน
โอเค
ครับผม
โอเค
Mister Ron Mister Ron
ได้ครับผม
your turn
ได้ครับ
One two three.
Sincerity.
One more time.
Sincerity.
All right. Okay.
ชนะไปเลย
Oh, okay.
ชนะไปเลยทั้งสามช่วง
เดี๋ยวนะ
ชอบไปเลยสุดไลน์ปะ
กฎของนี้นี่คืออะไร
ไม่มีไม่มีเอาสิเร็วเร็วและผู้ที่ออกเสียงได้ว้าวรู้สึกตัวเองยังไม่ดีเลย และผู้ที่ออกเสียงได้ว้าวชัดเวอร์ได้แก่
Sincerity. Sincerity.
Sincerity. Sincerity.
เอกสารน้องมะปรางจ้า รอนเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าเออหน้าตาดีแล้วจะเออ
อ่า แต่จริงๆแล้วรอนก็พูดชัดเหมือนกัน
จะต้องให้อย่างเงี้ย
ใช่ใช
sincerity ก็ไม่ไม่ได้ถือว่าไม่ชัดมันคือ
่
ครบ
แค่อันนี้แบบชัดเวอร์ฮะ
อันนี้ชัดเวอร์วันนี้ก็ชัดเวอร์ครับ
ชัดอินเตอร์มากๆนะฮะสุดยอดนะฮะ
คือคือต้องให้เพราะว่าแบบเราว่าเราว่าแบ่งคำได้ค่อนข้างแบบชัด
ครับ
เนาะแต่ว่าเรานิดนึงแล้วกันเราจะบอกว่าพอยของการอ่าน
ครับ
part นี้ของว้าวชัดเวอร์เนี่ยให้ทุกคนเห็นเลยว่าผิดก็ไม่เป็นไร
อืม
ฝึกให้ชัดไว้ก่อนแล้วเวลาไปพูดเนี่ยเราก็เน้นความมั่นใจแล้วก็ความสบายนะแต่ว่าคำนี้
ครับ
ที่จริงมันต้องออกเสียงว่าอะไรนะอาจารย์ถ้าเอาแบบเวอร์จริงๆ
Sincerity sincerity
Sincerity
จะเน้นพยางค์ที่สองเป็น sincerity sincerity
ครับ Sincerity
หรือถ้าเป็นชาวอเมริกันบางทีตัว T กลายเป็น D นะครับเป็น
ครับ
sincerity sincerity นะ
อ่า
Sincerity
ฮะ
ทางเลือกเป็นของคุณเราพยายามทำให้เห็นหลายๆแบบเนาะ
ก็เหมือนคำไทยนะครับ โฆษณา
มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเข้าใจไหมว่าบางทีภาษามันมีความดิ้นได้อยู่อ่ะเข้าใจไหม
อ่าดิ้นได้นะครับ
ภาษามันดิ้นได้อ่ะคุณเข้าใจไหม
อันนี้ดิ้นด้วยใช่ไหมลูกกอล์ฟก็ดิ้นได้เหมือนกัน
ดิ้น โอเคอ่ะแล้วก็เมื่อกี้
แนวดิ้นในผับเป็นดิ้นในผับ
ส่วนไอ้คำว่า sincere ที่แปลว่าจริงใจเราก็ยกตัวอย่างแบบสั้นๆแล้วกัน เช่นบอกว่า I like Adam because he is sincere
โอ้โห
ได้ไหม
ได้ครับ
Because he is sincere
ลูกกอล์ฟชอบอดัมเพราะอดัมจริงใจนะครับ แต่ไม่จริงจังนะฮะ ระวังนะ ระวัง I'm I'm sincere but not serious
อ่าโอเคโอเคอ่ะงั้นเรามาสรุปคะแนนกันสำหรับช่วงนี้กันหน่อยละกันเนาะกับช่วง
not serious นะฮะ
Wow ชัดเวอร์ของเรานะ ตอนนี้น้องมะปรางนำอยู่หนึ่งคะแนน
ผมไม่ต้องตามไม่ทันนะครับ ผมจะพยายามพูดให้ชัดที่สุด
ไม่เป็นไรครับช่วงหน้านะครับแล้วช่วงที่สามนะครับยังยังมีโอกาสที่จะได้หลายคะแนนนะฮะ
โอเค ช่วงนี้น่าจะพอแค่นี้นะ กับช่วง Wow ชัดเวอร์ของเราเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกับ Wow Word พักสักครู่เดียวฮะ
Wow English.